สวัสดีตอนเช้าค่ะ Guten Morgen มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์มาเก็บมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็จะสุกพร้อมๆกันค่ะ กินทันบ่ดูค่ะ สุกหลายๆค่ะ ทั้งมะเขือเทศที่ว่าไว้ทำพิซซ่า แล้วก็มะเขือเทศสลัดค่ะ เราก็สิมาตัดมะเขือเทศกันเลยจ้า นี่ค่ะ เก็บก็ยังบ่ทันเบิดเด้อค่ะ นี่จะเป็นมะเขือเทศลูกเหลืองค่ะ มันก็บ่ได้ว่าจะสุกพร้อมกันนะ ถ้าว่าสุกพร้อมกันมันก็สิได้ตัดเป็นพวงเนาะ มันสุกทีละลูกสองลูกค่ะ บางลูกก็เริ่มเละแล้ว เราสิไล่เก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นสูงคักสูงแน่มะเขือเทศก็ได้ สูงกว่าคนปลูกอีกค่ะ ก็สิไล่เก็บไปเรื่อยค่ะ ทั้งเก็บทั้งหล่นหลุดทั้งร่วงออกจากมือค่ะ มะเขือเทศใบกะดกแฮงค่ะ บ่ได้เด็ดใบออกเลย กะว่าสิปล่อยใบนางไว้เป็นฮ่ม ไว้ให้ผักข้างล่างได้มีร่ม อันใบมะเขือเทศค่ะ แดดร้อนคักๆหลายก็สงสารอันผักค่ะ สงสารผัก สงสารดอกไม้ ฝนก็บ่ตก อยู่ข้างในก็จะเป็นต้นปาปริก้าค่ะ ต้นพริกหวาน นี่ค่ะ เราก็สิตัดเลยค่ะ อันนี้มันไคแน่ มันสุกพร้อมกันเป็นพวงค่ะ ก็จะตัดทีเดียวเป็นพวง รสชาติมะเขือเทศอันนี้มันสิออกแบบเปรี้ยวๆจืดๆจั่งใดดอกค่ะ มันบ่ได้มีความหวานนะคะ เอามาปลูกแบบ เราก็บ่รู้เนาะ มันว่าต้นมะเขือเทศ เราก็ว่ามะเขือเทศ คิดว่ามันจะเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆกลมๆค่ะ แต่ว่าเอามาปลูก บัดออกมาได้อีกพันธุ์หนึ่ง ปีหน้าก็สิว่ากันใหม่ค่ะ สิปลูกแบบ สิไปหาพันธุ์อันมะเขือเทศที่ว่าเขาไว้เฮ็ดส้มตำหรือสิมาปลูกค่ะ พันธุ์นี้ก็บ่เคยกินจักเทื่อเด้อค่ะ ปีแรกคือกันค่ะ เพิ่งเคยเห็น ลองซิมเบิ่งแล้วมันก็บ่แซ่บปานใด เพราะมันบ่หวาน ชอบกินมะเขือเทศที่ว่าเขาไปเฮ็ดสลัดค่ะ รสชาตินางสิหวานค่ะ ปีก่อนนั้นก็สิได้มะเขือเทศแบบพวง แบบมะเขือเทศลูกแดงค่ะ แต่ว่ามาปีนี้เอามาปลูกได้ลูกสีเหลือง อากาศมื้อนี้ก็บ่มีฝนคือเก่าค่ะ แต่ว่าก็ช่วงเช้าอากาศมันก็เย็น มันก็สิมีลมพัดผ่านอยู่ ถ้าว่าบ่ตัดตอนเช้านี้ เราสิไปตัดรออีกเทื่อก็ตอนเย็นค่ะ ช่วงนี้ก็รดน้ำผักตอนเย็นทุกวันค่ะ เพราะว่าอากาศมันแห้งแล้งแฮง ฝนฟ้าก็มืดมาเป็นอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ตกค่ะ บ่รู้ว่ามันไปตกหม่องใด เนี่ยค่ะ เริ่มได้เต็มกระบะแล้ว อันนี้ก็เป็นเครือบักแตงค่ะ นี่ที่ว่าจับนี่คือว่านางก็สิมีผล แต่ว่าแดดเผาจนเหี่ยวค่ะ เผาจนลูกเหี่ยวเบิด ปลูกอิหยังก็บ่เป็นตาได้กินดอกค่ะปีนี้ อากาศร้อนแฮง ขนาดว่าพริกว่าทนแดดค่ะ เจอแดดอะไปใบเหี่ยวเบิดค่ะ ตัดมะเขือเทศไปมาก็เลยสิหงายหลังค่ะ บางลูกก็เริ่มเละแล้ว ปีหน้าก็ว่ามีโครงการที่จะเฮ็ดเป็นผ้าสแลมค่ะ สิไปหาซื้อผ้าสแลมมามุงค่ะ เพราะว่าถ้าแดดแฮงๆ ซี้มันก็สิช่วยกันมีร่มมีหยังให้ผักเนาะ เวลาเรารดน้ำรดหยังดินมันจะได้ชุ่ม จะได้บ่แห้งเร็ว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ พบกันคลิปหน้า จะพาไปชมหรือไปทำอะไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากเพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน บ๊ายบายค่ะ